ไร้แรงกดดัน แต่ก็3ยกนั่นแหละ เอามันตีเลยตีเลย เอายกหนึ่งครับ จะถึง3ยกไหมหรือเปล่าไม่รู้ คู่ต่อไป รอทุนการศึกษาของครูพิธีการก่อน ถ้านับเงินลงตัวกันแล้วพร้อมทันที แต่ตอนนี้รอทั้งสองฝั่งก่อนครับ เสียนพรัตน์ผู้ใหญ่เกี้ย ยก หมก ต้องสู้ เอาเงินมานำใช้กันครับ เอาบนเวทีดู ปีนี้เป็น ศักดิ์สยามกับเด่นชุมเด่นเพชรนะคะ ขอบคุณของฝากค่ะใส่ไว้เรียบร้อยแล้วว่าสนงเสน่ห์ เอาเรียบร้อยหมดแล้วเนาะ เกาหลีใต้ญี่ปุ่นฮ่องกงเอาไปแล้วกันเนาะ
เมื่อคืนก็ดีใจกับอาจารย์บอยด้วยนะครับเมื่อคืนนี้ พญาพึ่งพญาพึ่งโอ้สุดยอดมากอาจารย์บอย
อยู่บ้านขี้เหล็กก่อนแล้วก็ไปพายุตัวมาขึ้นเนี่ย
พญาพึ่ง พญาพึ่งสดเหลือเกินช่วงนี้ไม่แพ้ใครเลย ขอบคุณอาจารย์บอยครับที่มี ของเล็กๆน้อยๆมาฝากผู้บรรยายนะครับ
จากฮ่องกงตอนละวัน
แก้ไอแก้ไอแก้ท่อแหบ
เอายกที่หนึ่งครับ พักก่อนจ้ะ
ต่อไปจะเป็นยกที่2นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ นำทุกท่านมายังเวทีมวยชั่วคราวนะครับ ตรงนี้สถานที่ดีมากครับโรงเรียนบ้านหินลาดแสงต่อครับ
โอ้มีที่สะดวกสบายมากๆนะคะ ลานกีฬาของโรงเรียนนิราชแสนตอพิบูล
ครับ ขอบคุณท่านผอ.โรงเรียนแล้วก็พี่น้องเพื่อนครูด้วยครับอนุเคราะห์สถานที่ครับ
ถือว่าเป็น ศึกรวมน้ำใจ ต้านภัยยาเสพติดนะคะ สมทบทุนอาหารกลางวันให้กับน้องๆนักเรียนโรงเรียนบ้านเหนือแสนต่อของเรา
ครับคู่ต่อไปจะทันไหมนี่คู่จ่าฝูงในรายการนะครับ
นั่นยังพอทันได้นับอยู่เป็นเอาคู่นี้ก่อนค่ะ23ก่อนค่ะ
ถ้าไม่ทันก็เอาอีกคู่หนึ่งนะครับ
ครับ
เพื่อความพร้อมนะครับ
เหนือเพชรกับน้ำตาลสดนะคะ
เตรียมพร้อมไว้นะครับเหนือเพชรน้ำตาลสดครับ
บนเวทีนี้คือคู่ที่22บอ ศักดิ์สยามกับเด่นเพชร ต่อไป23คือ เหนือเพชรกับน้ำตาลสดคู่ต่อไป 130,000มาแล้ว ฝั่งรถบัส 130,000คุณหมู ใส่กัน ฝ่ายการเงินมาเบิ่งน้ำกัน เดี๋ยวจะหน่อยขึ้นพิธีการสิถือเงินแสนหอยแอวกันได้มาเนี่ย เอายกสองยกสอง 130,000ครับรถบัสมาแล้ว 130,000ยกสอง
เอาละครับศักดิ์สยามครับเดิน ต่อมาครับตอนนี้ เด่นเพชร น้ำเงินครับ คู่22นะครับนี่คู่ต่อไปอีกคู่ครับไปดูคู่เอกครับ อีกคู่หนึ่งก่อนนะครับ
ตอนนี้เรากำลัง นับทุนการศึกษากันอยู่
คือ
รถมันเยอะมันยังสรุปไม่ได้
ครับอาจจะมากกว่า 2-3 ก็ได้ว่างั้นเถอะ
ใช่
ตอนนี้ก็ ทีมงานจ่าปุ๊กตัญญูนาล้วนครับ ทีมงานนพรัตน์ยิมโอ้โห เงินเยอะมากๆเลยทีเดียว
จ่าผู้นี่คือเจ้าถิ่นน้ำเงินคือผู้มาเยือน
น้ำเงินก็หนุ่มรถโฟกรถโฟกคุณสุทัศน์พรภูลด้วย
ครับ
ทีมงานของโฟกทางหนองจมนัก
อันนี้มาวางแล้วเงินสดๆ130,000บนเวที3ยก
อีกยกเดียวครับท่านผู้ชมครับ ก่อนที่จะดูคู่ต่อไปก็ จะเป็นหน้าที่ของทางด้านเหนือเพชรลูกลีหมิงนะครับกับน้ำตาลสดปอสถานเมือง ขึ้นมานั่งรอไว้เลยนะครับจากนั้นก็คู่จ่าฝูงในรายการเลยครับ หน้าที่ของจ่าปุ๊นพรัตน์ยิมแล้วก็รถบัสปอพรภูมิยิมครับ คู่เดิมพันล้างบางชนิดเทกระเป๋าฉีกกระเป๋าใส่กันไปเลย
อีกไม่กี่อึดใจ ตอนนี้เรากำลังนับ ฝั่งรถบัสอยู่นะคะ 130,000
นี่เอ้ามาแล้วนพรัตน์ยิมแสนเหมือนกันแสนกว่า เดี๋ยวได้ดูดีเดี๋ยวได้ดูดี เอาละครับท่านผู้ชมครับมายก3ยกสุดท้ายครับ โอ้สักยานเด่นภูทรอ้าวเด่นเพชร โอ้
โอเคนับใส่กันก่อน
เพชรชอภูทร
ยกสุดท้ายยกสุดท้าย แจ้งไปยังทางฝั่ง ซุปเปอร์เจ๋งนะคะ เพชรโขงเจียมมี 5,000 นะครับเพชรโขงเจียมมี 5,000
ตัวเลขกลมๆพอดีเลยครับ 5,000 บาทนะครับ อ้าวดูไปที่ทางด้านมุมแดงครับ ศักดิ์สยามเกียรตินักรบครับ
อาผู้ ค่ะ
คว้าชัยไป